สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับพบกันอีกครั้งกับ TAI Smart Arbitration Course นะครับรายการที่นำสาระที่น่าสนใจเกี่ยวกับกระบวนการอนุญาโตตุลาการนะครับจัดทำโดยสถาบันอนุญาโตตุลาการสำนักงานศาลยุติธรรมหรือว่า TAI นะครับ สำหรับท่านที่ต้องการติดตามสาระจากเราอย่างรวดเร็วแล้วก็ทันท่วงทีนะครับกด Subscribe หรือติดตามไว้เพื่อที่เวลามีการอัปโหลดตอนใหม่ๆท่านได้รับการแจ้งด้วยความรวดเร็วแล้วก็ทันท่วงทีนะครับ สำหรับประเด็นที่น่าสนใจที่เราจะนำมาพูดคุยกันในตอนนี้นะครับก็คงจะเป็นประเด็นที่ เชื่อมโยงแล้วก็เกี่ยวเนื่องกับใน EP ที่แล้วหรือว่าตอนที่แล้วนะครับซึ่งถ้าเกิดท่านจำได้เนี่ยใน EP ที่แล้วหรือว่าตอนที่แล้วเนี่ย เราได้พูดคุยกันถึงเรื่องของภาษาที่ใช้ในการดำเนินกระบวนพิจารณาของอนุญาโตตุลาการนะครับซึ่งถ้าเราได้นำเอากฎหมายแล้วก็ข้อบังคับที่เกี่ยวข้องมาพูดคุยว่าหลักเกณฑ์ตามกฎหมายเนี่ยได้มีการกำหนดไว้ว่าอย่างไรบ้างนะครับซึ่งหลักๆก็คงจะเป็นหลักเกณฑ์ที่บอกว่าคู่พิพาทมีอิสระในการที่จะตกลงกำหนด ภาษาที่ใช้ในกระบวนพิจารณาอนุญาโตตุลาการแต่ว่าถ้าเกิดไม่มีการตกลงกำหนดไว้นะครับก็คณะอนุญาโตตุลาการก็จะมีอำนาจที่จะ ตกลงมีกำหนดกระบวนภาษาที่ใช้ในกระบวนพิจารณาอนุญาโตตุลาการได้นะครับ ในตอนนี้คงเป็น ปัญหาในทางปฏิบัติที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับซึ่งเราจะนำมาพูดคุยกันต่อเนื่องนะครับ ปัญหาเรื่องแรกเนี่ยคงเป็นเรื่องของการคัดเลือก อนุญาโตตุลาการที่จะเข้าไปทำหน้าที่นะครับซึ่งเมื่อมีการกำหนดภาษาที่ใช้ในการดำเนินกระบวนพิจารณาไว้แล้วนะครับท่านคงจินตนาการได้ว่า ตัวบุคคลที่จะเป็นอนุญาโตตุลาการที่จะคัดเลือกไปนะครับก็ควรจะต้องมี ความถนัดมีความเชี่ยวชาญ แล้วก็สามารถที่จะสื่อสารได้ในภาษาที่กำหนดไว้สำหรับกระบวนพิจารณานั้นนะครับ เพราะไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยอนุญาโตตุลาการก็ย่อมจะยากที่จะมีส่วนร่วมในการดำเนินกระบวนพิจารณามีส่วนร่วมในการ ตัดสินวินิจฉัยชี้ขาดประเด็นปัญหาต่างๆได้ถ้าเกิดว่าไม่สามารถสื่อสารในภาษาที่ใช้ในการดำเนินกระบวนพิจารณาได้นะครับ ถ้าในสัญญาเนี่ยมีการกำหนด ภาษาที่ใช้ไว้นะครับก็อาจจะ ช่วยลดทอนปัญหาในทางปฏิบัติได้ส่วนหนึ่งนะครับเพราะเราก็รู้ว่า ภาษาที่ใช้เนี่ยเป็นภาษาอะไรแต่ในทางตรงกันข้าม ถ้าเกิดว่าในสัญญาอนุญาโตตุลาการเนี่ยไม่ได้มีการกำหนดเรื่องของภาษาที่ใช้ไปโดยเฉพาะแล้วนะครับ การคัดเลือกตัวบุคคลที่เป็นอนุญาโตตุลาการก็อาจจะมีความยุ่งยากมากขึ้นนะครับเพราะว่าในขณะที่มีการคัดเลือกแล้วก็แต่งตั้งอนุญาโตตุลาการเนี่ยเราก็ยังไม่ทราบถูกไหมครับว่า ภาษาที่คณะอนุญาโตตุลาการจะกำหนดในชั้นต่อไปเนี่ยจะเป็นภาษาอะไรนะครับเพราะฉะนั้นทำให้การ คัดเลือกตัวนี้ก็มีความละเอียดอ่อนแล้วก็มีความสลับซับซ้อนมากขึ้นนะครับ ในขณะเดียวกันปัญหาอีกประการนี้อาจจะเกิดขึ้นก็คือว่า ถ้าเกิดกฎหมายที่ใช้บังคับกับข้อพิพาท ที่คณะอนุญาโตตุลาการต้องตัดสินเนี่ยเป็นกฎหมายของประเทศหนึ่งซึ่ง ก็ใช้ภาษาของประเทศนั้นเป็นหลักถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นการที่อนุญาโตตุลาการจะไปตีความจะไปบังคับใช้กฎหมายที่อยู่ในอีกภาษาหนึ่งเนี่ยก็เป็นเรื่องที่มีความยุ่งยากอยู่ในตัวนะครับเพราะว่า กฎหมายของประเทศอะไรก็แล้วแต่ถูกไหมครับมันก็จะมีศัพท์แสงทางด้านกฎหมายที่มี ความหมายพิเศษนะครับเป็นคำศัพท์ในทางเทคนิคเนี่ยค่อนข้างเยอะการที่จะไปตีความการไปบังคับใช้กฎหมายของอีกประเทศหนึ่งเนี่ยมันก็มีความยุ่งยากที่จะ ทำขึ้นนะครับ แต่ว่าคงไม่ได้เป็นปัญหาที่ ถึงขนาดว่าทำให้ทำงานไม่ได้นะครับแต่ว่ามันก็มีความยุ่งยากมากขึ้นนะครับ เคยมี ปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะครับว่า ในข้อบังคับของสถาบันอนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศบางแห่งเนี่ยจะกำหนดไว้ว่าตัวอนุญาโตตุลาการเนี่ยต้องไม่ได้เป็นคนที่มีสัญชาติเดียวกับคู่พิพาท เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ากฎหมายที่ใช้บังคับเนี่ยเป็นกฎหมายของประเทศของคู่พิพาทฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แล้วอนุญาโตตุลาการ ต้องมาจากคนสัญชาติอื่นถ้าเกิดว่าคนสัญชาติอื่นเนี่ยนะครับที่ว่านะครับไม่ได้ใช้ภาษาเดียวกับภาษาของคู่พิพาทเนี่ยการตีความการบังคับใช้กฎหมายในลักษณะอย่างนี้นะครับก็คงจะมีความยุ่งยากแล้วก็ซับซ้อนมากขึ้นนะครับ คราวนี้เราลองมาดูประเด็นปัญหาที่เป็น คดีความกันบ้างนะครับ แน่นอนคดีความที่มันมีประเด็นเรื่องภาษาเนี่ย มันคงไม่ได้เยอะแยะมากมายนะครับแต่ก็พอเกิดขึ้นบ้างเราก็เอาตัวอย่างเหล่านี้นะครับมา ประกอบในการที่จะทำความเข้าใจปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นกับเรื่องของภาษานะครับ ในคดีเรื่องแรกนะครับเป็นคดีผู้พิพาทคือ CEEG เซี่ยงไฮ้นะครับกับบริษัท Lumos นะครับ อันนี้เป็นคดีที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็ตัดสินโดยศาลอุทธรณ์ภาค 10 ของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ โดยเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับก็มีข้อพิพาทระหว่างคู่พิพาทนะครับ แล้ว ในการดำเนินกระบวนพิจารณาเนี่ยก็อยู่ภายใต้ข้อบังคับของ CTAC ซึ่งเป็นสถาบันอนุญาโตตุลาการที่ประเทศจีนนะครับ ก็มีการ ดำเนินกระบวนพิจารณาจนกระทั่งมีการชี้ขาด แล้วสุดท้ายเนี่ย ก็มีการนำคำชี้ขาดเนี่ยไปขอให้ศาลที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยบังคับนะครับเพราะว่า คู่พิพาทเนี่ยอยู่ในสหรัฐอเมริกาการจะบังคับก็อาศัยนิวยอร์กคอนเวนชั่นนะครับ ใน ข้อพิพาทเรื่องนี้นะครับบังเอิญว่าในสัญญาอนุญาโตตุลาการเนี่ยไม่ได้มีการกำหนดเรื่องของภาษาที่จะใช้ในการดำเนินกระบวนพิจารณาไว้นะครับ แต่ว่าในข้อบังคับของ CTAC เนี่ยก็มีการระบุไว้นะครับว่าถ้าเกิด ไม่มีการกำหนดไว้โดยเฉพาะเรื่องของภาษานะครับก็ให้ใช้ภาษาจีนในการดำเนินกระบวนพิจารณานะครับเพราะฉะนั้นนี้เป็นข้อที่ต้องระวังอีกประการหนึ่งก็คือว่าแม้ว่าในสัญญาเนี่ยเราจะไม่ได้กำหนดเรื่องภาษาไว้ถูกไหมฮะ แต่คงต้องไปดูต่อว่าบางครั้งเนี่ยข้อบังคับอนุญาโตตุลาการที่เราเลือกใช้กับสัญญาของเราเนี่ยนะครับ ได้มีการกำหนดเรื่องของภาษาไว้อย่างไรหรือไม่นะครับซึ่งถ้าเกิดท่านจำได้ตอนที่แล้วเนี่ยในข้อบังคับของสถาบันอนุญาโตตุลาการสำนักงานศาลยุติธรรมเราก็มีการกำหนดเรื่องของภาษาไว้ด้วยเช่นกันนะครับแต่ว่าอาจจะแตกต่างจากข้อบังคับของ CTAC ในกรณีอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือ พื้นภูมิความหลังของ ข้อพิพาทที่เกิดขึ้นนะครับพอปัญหาอยู่ตรงที่ว่า ตอนที่มีการบอกกล่าว ให้ดำเนินกระบวนการอนุญาโตตุลาการเนี่ยก็มีการส่งคำบอกกล่าวที่เรียกว่า Notice of Arbitration ไปยัง บริษัท Lumos นะครับซึ่งเป็นบริษัทที่อยู่ในสหรัฐอเมริกา โดยคำบอกกล่าวที่ว่าเนี่ยก็ทำเป็นภาษาจีนนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ใน คำบอกกล่าวนะครับ พอเป็นภาษาจีนเนี่ยนะครับแล้ว Lumos เป็นบริษัทอเมริกาแต่ก็มีการไป หาคนแปลมาแต่กว่าจะรู้เรื่องของ ข้อความแล้วก็ความหมายในเอกสารชิ้นนั้นได้เนี่ยเรียกได้ว่าก็ค่อนข้างกระชั้นกับการเริ่มต้นของกระบวนพิจารณาอนุญาโตตุลาการแล้วนะครับ ในคดีเรื่องนี้นะครับ ศาลอุทธรณ์ภาค 10 ของสหรัฐอเมริกาก็ปฏิเสธที่จะบังคับตามคำชี้ขาดให้นะครับแต่ว่า เหตุผลที่เป็นที่มาของ คำพิพากษาเรื่องนี้นะครับศาล สหรัฐอเมริกาเนี่ยไม่บังคับให้โดยอาศัย New York Convention Article 5 อนุมาตรา 1 อนุวงเล็บ B นะครับว่าในการที่ดำเนินกระบวนการอนุญาโตตุลาการเนี่ยต้องมีการส่งคำบอกกล่าวที่เหมาะสมที่สมควรเนี่ยไปยังอีกฝ่ายหนึ่งเพื่อให้ทราบถึง กระบวนพิจารณาอนุญาโตตุลาการการแต่งตั้งอนุญาโตตุลาการนะครับซึ่งใน New York Convention เนี่ยใช้คำว่า proper notice นะครับเพราะฉะนั้นประเด็นก็อยู่ตรงนี้แหละครับว่าการส่งคำบอกกล่าวที่ว่าเนี่ยมันจะถือว่าเป็น proper notice หรือไม่นะครับ ซึ่งศาลของสหรัฐอเมริกาก็วางหลักในเรื่องนี้นะครับว่าการที่จะบอกกล่าวและให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้เนี่ยก็ต้อง ดูเจตนาของคู่สัญญาด้วยนะครับว่าการที่ส่งคำบอกกล่าวลักษณะอย่างนั้นเนี่ย มุ่งหมายจะให้ผู้พิพาทอีกฝ่ายหนึ่งได้รู้หรือเข้าใจกระบวนพิจารณาที่จะทำขึ้นเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะครับ ซึ่งศาลก็มองว่าจริงๆแล้วในข้อพิพาทเรื่องนี้นะครับ ในสัญญาที่เป็นสัญญาหลักระหว่างคู่พิพาทเนี่ยกำหนดให้ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลักนะครับ โดย ตัวสัญญาเนี่ยก็มีการแปลเป็น2ภาษาอังกฤษกับจีนนะครับ แต่ก็มีการบอกว่าถ้าเกิดข้อความในสัญญาเนี่ยขัดแย้งกันระหว่างภาษาอังกฤษกับภาษาจีนนะครับก็ให้ถือความหมายตามข้อความภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นหลัก ซึ่งตรงนี้ศาลก็มองว่าจริงๆแล้วเจตนาของคู่สัญญาเนี่ยจะให้ใช้ภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นภาษาหลักระหว่างคู่พิพาทนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยในการติดต่อระหว่างกันที่ผ่านมาเนี่ยก็ทำเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะครับ แล้วก็ปรากฏว่าพอมีการส่งคำบอกกล่าว ให้ดำเนินกระบวนพิจารณาอนุญาโตตุลาการหรือที่ว่า Notice of Arbitration ที่ว่าเนี่ยทางฝ่าย Lumos ก็มีการส่งอีเมลมาถามทางบริษัท CEG นะครับบริษัท CEG ก็ตอบกลับไปเป็นภาษาอังกฤษว่า เอกสารชิ้นที่ว่าเนี่ยมันคือคำบอกกล่าว ให้ดำเนินกระบวนการทางอนุญาโตตุลาการซึ่งศาลก็มองว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่ติดต่อสื่อสารระหว่างคู่พิพาทเนี่ย มันก็สามารถที่จะทำได้ด้วยภาษาอังกฤษไม่ได้มีข้อ ขัดข้องที่เป็นอุปสรรคอะไรนะครับการติดต่อระหว่างกันก็ใช้ภาษาอังกฤษอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าประเด็นที่สำคัญอีกประการหนึ่งคือว่าตัวคำบอกกล่าวที่ว่าเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย คนที่เป็นคนส่งเนี่ย คู่พิพาทเขาไม่ได้ส่งโดยตรงนะครับแต่เป็นการส่งโดยสถาบันอนุญาโตตุลาการของจีนก็คือ CTAC นะครับ ซึ่งตรงเนี้ย ทาง CEG ก็อ้างว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้การส่งคำบอกกล่าวเนี่ยไม่ได้เป็นภาระหน้าที่ของเขาแต่เป็นเรื่องของสถาบันอนุญาโตตุลาการของประเทศจีนนะครับ เพราะฉะนั้น ความรับผิดชอบเนี่ยก็ไม่ควรจะมาเป็นภาระของคู่พิพาทแต่ศาลก็มองว่าในคำบอกกล่าวที่ว่านะครับ คนที่ลงชื่อนะครับ เป็นทนายความของบริษัท CEG เองเพราะฉะนั้น ตัวทนายความเนี่ยก็ควรจะมีหน้าที่ที่ต้อง บอกกล่าวให้สถาบันทราบนะครับว่าไอ้ตัวคำบอกกล่าวเนี่ยมัน อาจจะไม่สอดคล้องกับแนวปฏิบัติของคู่พิพาทที่ผ่านมานะครับ ทั้งหมดเนี่ยก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ศาลของสหรัฐอเมริกาก็มองว่า ในคดีเรื่องนี้นะครับ การส่งคำบอกกล่าวเนี่ยให้ไปยังอีกฝ่ายไม่ถือเป็น proper notice ที่ว่านะครับ เพียงแต่ว่าใน คดีความเรื่องนี้ถ้าเกิดเรามามองดูนะครับจริงๆก็ไม่ได้มีประเด็นที่ ถกเถียงกันเรื่องว่าถ้าเกิด การที่ ระบุว่าในข้อบังคับเนี่ยจะถือว่าเป็นการตกลงกำหนดเรื่องของภาษาไว้ด้วยหรือไม่นะครับเพราะว่าในข้อบังคับของ CTAC เนี่ยระบุว่าให้ใช้ภาษาจีนถูกไหมฮะ แต่ว่าในประเด็นตรงนี้นะครับศาลก็คงมองว่า ใน ทางปฏิบัติระหว่างคู่พิพาทเนี่ยมันมีภาษาที่ในตอนที่แล้วเนี่ยเราก็เคยคุยกันนะครับเรียกว่าเป็น implied contract หรือ implied agreement นะครับ ว่าเป็นการตกลงโดยปริยายว่าให้ใช้ภาษาใดภาษาหนึ่งนะครับซึ่งก็จะคล้ายๆกับที่ปรากฏในคดีความเรื่องนี้ครับว่าศาลก็มองว่ามันอาจจะมี implied contract หรือว่า agreement ระหว่างคู่พิพาทอยู่ว่าใช้ภาษาอังกฤษนะครับจากพฤติการของตัวสัญญาที่มีการทำขึ้นมาซึ่ง ให้ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลักนะครับแล้วก็การติดต่อสื่อสารระหว่างคู่พิพาทที่ผ่านมาเนี่ยก็ใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักด้วยนะครับก็เป็นที่มาของคำวินิจฉัยว่าเพราะฉะนั้นการที่ส่งคำบอกกล่าว ให้ดำเนินกระบวนการอนุญาโตตุลาการเป็นภาษาจีนเนี่ยไม่ถือว่าเป็น proper notice ที่สอดคล้องกับ New York Convention Article 5 อนุมาตรา 1 วงเล็บ B อย่างที่ว่านะครับ อีกคดีความหนึ่งนะครับเป็น ระหว่างคู่พิพาทชื่อ JDA Software France กับ JDA Worldwide นะครับกับบริษัทอีก ฝ่ายหนึ่งชื่อ SA Kirby นะครับ อันนี้จริงๆเป็นประเด็นที่ขึ้นศาลฝรั่งเศสนะครับแต่ตอนที่มันโต้แย้งกันตรงนี้เป็นเรื่องที่ว่า คำสั่งของคณะอนุญาโตตุลาการที่กำหนดกระบวนพิจารณานะครับ เรื่องหนึ่งก็คือการกำหนดเรื่องของภาษาที่ใช้ด้วยนะครับแต่ก็มีการกำหนดกระบวนพิจารณาอื่น พอมีคำสั่งเบื้องต้นตรงนี้นะครับในการที่กำหนดกระบวนพิจารณาก็มีการโต้แย้ง ว่าไอ้คำสั่งตรงนี้ไม่ชอบด้วยกฎหมายแล้วก็ขึ้นศาลที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับ โดยคู่พิพาทก็โต้แย้งว่าการที่คณะอนุญาโตตุลาการเนี่ยไปกำหนดเรื่องของภาษาไม่ได้มีการ หารือคู่พิพาทก่อนนะครับตัวอนุญาโตตุลาการเนี่ยก็ปฏิเสธที่จะประชุมทางโทรศัพท์กับคู่พิพาทเพราะฉะนั้นเนี่ย คู่พิพาทเองก็เลยไม่มีโอกาสทราบว่าคณะอนุญาโตตุลาการเนี่ยมีความถนัดเรื่องภาษาหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเป็นที่มาของการโต้แย้งที่ว่าแต่ว่าศาลฝรั่งเศสก็ยกคำร้องแหละครับโดยบอกว่าในเรื่องความสามารถทางด้านภาษาของอนุญาโตตุลาการเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องที่ต้องไปดูตอนที่มีการตั้งอนุญาโตตุลาการแต่ละคนนะครับคงไม่ใช่เป็นประเด็นที่ต้องมาตรวจสอบตอนที่มีการ คัดค้านคำสั่งหรือคำชี้ขาดของคณะอนุญาโตตุลาการนะครับ อีกคดีหนึ่งนะครับชื่ออ่านยากนิดนึงครับชื่อ Bas Agro Industry กับ Young Pecan นะครับ อันนี้ก็เป็นคดีที่ฝรั่งเศสอีกเช่นกันนะครับ โดยมีการคัดค้าน คำชี้ขาดนะครับ ข้อคัดค้านอาจจะมีอยู่หลายข้อนะครับแต่ ข้อคัดค้านประการหนึ่งก็คือว่า ตัวประธานคณะอนุญาโตตุลาการเนี่ยไม่ถนัดภาษาฝรั่งเศสซึ่งเป็นภาษาที่ใช้ในการดำเนินกระบวนพิจารณาอนุญาโตตุลาการนะครับ แต่ว่าเรื่องนี้นะครับศาลก็ยกคำร้องที่จะขอเพิกถอนคำชี้ขาดนะครับ เพราะว่าศาลเห็นว่าคำชี้ขาดเนี่ยสุดท้ายมันก็ทำเป็นภาษาฝรั่งเศสตามที่กำหนดไว้สัญญาถูกต้องแล้วนะครับ แล้วก็คู่พิพาทเองเนี่ย ก็ไม่เคยยกประเด็นเรื่องของความสามารถทางด้านภาษาของประธานคณะอนุญาโตตุลาการเนี่ยขึ้นมาโต้แย้งคัดค้าน ก่อนเลยนะครับ ก็มีการดำเนินกระบวนพิจารณาตลอดมาก็ไม่เคยยกประเด็นเรื่องภาษาเพราะฉะนั้นมาคัดค้านเนี่ย หลังจากมีคำชี้ขาดไปแล้วเนี่ยมันคงเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมนะครับเพราะฉะนั้นก็ยกคำร้องคล้ายๆกับคดีที่แล้วนะครับแต่คราวนี้ถ้าเรามองในทาง ปฏิบัตินิดหนึ่งนะครับว่าการที่คู่ความเขาจะมาโต้แย้งคัดค้าน เรื่องของภาษาโดยเฉพาะความถนัดหรือความสามารถของอนุญาโตตุลาการในการใช้ภาษาเนี่ย ในแง่ของศาลเองก็คงเป็นเรื่องยากนะครับที่ศาลเนี่ยจะมาตรวจสอบ ความสามารถของภาษาของอนุญาโตตุลาการถูกไหมฮะใน บางภาษาอาจจะมีข้อสอบที่ ทดสอบได้แต่ว่าเราคงไม่สามารถที่เอาตัวคนที่เป็นอนุญาโตตุลาการเนี่ยไปทำข้อสอบแบบนั้นถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นการประเมิน ความถนัดหรือความสามารถทางด้านภาษาเนี่ยเป็นเรื่องที่ทำได้ยากเพราะฉะนั้นศาลเองเนี่ยผมก็มองว่าคงไม่ได้อยู่ในสถานะที่จะไปตรวจสอบความสามารถทางด้านภาษาของคู่พิพาทหรือของอนุญาโตตุลาการได้สักเท่าไหร่นะครับแต่ว่า ภาระหลักๆเนี่ยคงเป็นเรื่องที่คู่พิพาทก็ต้องตรวจสอบ ตั้งแต่ต้นนะครับ ว่าถ้าเกิดในสัญญากำหนดคุณสมบัติอนุญาโตตุลาการไว้ว่าต้องมีความถนัดความเชี่ยวชาญเรื่องภาษาที่ใช้ในการดำเนินกระบวนพิจารณาด้วยถ้าเกิดว่าเห็นว่าอนุญาโตตุลาการ มีความไม่เหมาะสมในเรื่องของภาษาก็คงต้องคัดค้านไว้ตั้งแต่ต้นนะครับแล้วก็การคัดเลือกคนที่เป็นอนุญาโตตุลาการคงเป็น หน้าที่เป็นความรับผิดชอบของคู่พิพาทด้วยนะครับที่จะต้องคัดเลือกบุคคลที่มีความถนัดความเชี่ยวชาญในภาษาที่จะใช้ในการดำเนินกระบวนพิจารณานะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยมันอาจจะเกิดปัญหาในทางปฏิบัติขึ้นได้นะครับ อันนี้คงเป็นประเด็นปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นเกี่ยวกับภาษาที่ใช้ในการดำเนินกระบวนพิจารณาอนุญาโตตุลาการนะครับซึ่งในตอนหน้านะครับเราคงจะสรรหาสาระที่น่าสนใจเกี่ยวกับกระบวนพิจารณาอนุญาโตตุลาการมานำเสนอสู่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านเช่นเคยนะครับพบกันใหม่ในตอนหน้าครับสวัสดีครับ